สวัสดีทุกท่านนะครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับกับช่อง เอ็มซ่า channel ของเรานะครับช่องที่จะรวบรวมข่าวสารเกี่ยวกับ iPhone นะครับ iPhone รุ่นใดลดราคา หรือว่ามีโปรที่น่าสนใจที่สุดในแต่ละเดือนนะครับเราก็จะนำมาทำคลิปรีวิวให้ท่านได้ดูกันเป็นประจำแบบนี้ ท่านอยากจะซื้อ iPhone รุ่นไหน แล้วอยากจะเช็คราคาก่อนที่จะซื้อนะครับไม่ว่าจะเป็นซื้อพร้อมโปรเน็ตหรือว่าซื้อแบบไม่ติดโปรนะครับก็สามารถมากดติดตามช่องของเราไว้ได้นะครับจะมีโปรใหม่ๆสำหรับ iPhone ทุกรุ่นมาอัปเดตให้แบบนี้ทุกเดือน รวมไปถึงก็ยังมีการนำ iPhone รุ่นต่างๆนะครับมาแกะกล่องรีวิวให้ดูกันด้วย อยากจะดูโปรของ iPhone รุ่นไหนเป็นพิเศษ หรือว่าอยากจะให้เรานำ iPhone รุ่นไหนมาแกะกล่องให้ดูนะครับก็สามารถคอมเมนต์แนะนำกันเข้ามาได้สำหรับคลิปนี้เป็นคลิปส่งท้ายเดือนมิถุนายนนะครับวันนี้เราจะมาดูการลดราคาอีกครั้งหนึ่งของ iPhone 12 นะครับซึ่งก็มีโปรลดราคาในช่วงสิ้นเดือนแบบนี้มาให้ได้เลือกซื้อกันสำหรับ iPhone รุ่นนี้นะครับก็ยังเป็น iPhone อีกรุ่นหนึ่งที่น่าซื้อมาใช้งานนะครับก็จะเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกระหว่าง iPhone 11 แล้วก็ iPhone 13 นะครับอยู่ตรงกลางก็จะเป็น iPhone 12 ที่ราคาก็ถือว่าน่าซื้อนะครับแล้วก็มีการจัดโปรโมชั่นที่น่าสนใจท่านไหนที่กำลังอยากจะซื้อ iPhone มาใช้งานสักเครื่องหนึ่งนะครับแล้วยังไม่รู้ว่าจะซื้อเป็นรุ่นไหนดี วันนี้มาดูราคาสำหรับ iPhone 12 กันนะครับเผื่อว่าจะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่น่าสนใจนะครับเราจะไปเริ่มต้นดูกันที่ราคาเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรกันก่อนนะครับสำหรับ iPhone 12 อัปเดตราคาล่าสุดวันนี้วันที่ 29 มิถุนายน ปี 2022 นะครับเริ่มต้นดูราคากันที่ทางด้านแอป Lazada กันก่อนนะครับช่วงนี้ Lazada มีการจัดโปร Payday นะครับลดราคาตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 1 กรกฎาคมนะครับสามารถเข้าไปเลือกซื้อสินค้ากันได้สำหรับร้านแรกที่นำมาให้ดูกันนะครับ iPhone 12 ตัวเครื่องเป็นเครื่องศูนย์ไทยนะครับจัดจำหน่ายโดยทาง Apple มาขายผ่านทาง Lazada นะครับเพราะฉะนั้นก็มั่นใจได้เลยว่าเป็นของแท้อย่างแน่นอน จากราคาปกติ 29,900 บาทนะครับลดราคาเหลือ 21,450 บาท วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้นะครับอยากจะผ่อนได้สูงสุดถึง 10 เดือน ดอกเบี้ยเป็น 0% นะครับผ่อนเพียงเดือนละ 2,145 บาทต่อเดือนนะครับมีให้เลือกทั้งหมด 6 สี ความจุมี 3 ความจุนะครับเริ่มต้นที่ 64 กิกะไบต์สินค้าเป็นของแท้ 100% เปลี่ยนคืนได้ภายใน 15 วัน แล้วก็มีประกันจากศูนย์ Apple ให้ 1 ปีนะครับนี่เป็นราคาสำหรับร้านแรกท่านใดที่อยากจะซื้อก็กดเข้าไปสั่งซื้อกันได้นะครับที่ลิงก์ของ Lazada ดูต่อกันที่ร้านที่ 2 นะครับ iPhone 12 เครื่องศูนย์ไทยเครื่องใหม่เครื่องแท้นะครับจากราคาปกติ 29,900 บาท ร้านนี้ก็ลดราคาให้เหลือ 21,789 บาทนะครับเป็นราคาสำหรับความจุ 64 กิกะไบต์มีให้เลือก 2 ความจุนะครับสำหรับสีก็มีให้เลือกทั้งหมด 6 สี สินค้าเปลี่ยนคืนได้ภายใน 7 วัน แล้วก็มีประกันจากศูนย์ Apple ให้ 1 ปีนะครับท่านไหนที่อยากจะซื้อร้านนี้ก็เข้าไปสั่งซื้อกันได้เลยนะครับส่งท้ายกันที่ร้านสุดท้ายจัดจำหน่ายโดยทาง Banana IT นะครับมาขายผ่านทางแอป Lazada สำหรับ iPhone 12 เครื่องศูนย์ไทยนะครับจากราคาปกติ 10,900 บาท ลดราคาเหลือ 23,900 บาทนะครับมีให้เลือก 3 สี สีแดงสีเขียวแล้วก็สีดำนะครับสำหรับความจุ 64 กิกะไบต์วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้นะครับรวมถึงผ่อนก็ผ่อนได้เช่นเดียวกัน สินค้าเป็นของแท้ 100% เปลี่ยนคืนได้ภายใน 15 วัน แล้วก็มีประกันจากศูนย์ Apple ให้ 1 ปีนะครับท่านไหนที่อยากจะซื้อก็สามารถกดเข้าไปสั่งซื้อได้ นี่เป็นราคาสำหรับ iPhone 12 จากแอป Lazada นะครับที่ผมได้เลือกเอาร้านที่มีคนสั่งซื้อเยอะ แล้วก็มีการลดราคาเยอะที่สุดนะครับมาให้ท่านได้เลือกซื้อกัน ท่านอยากจะดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับหรือว่าอยากจะสั่งซื้อก็กดเข้าไปดูกดเข้าไปสั่งซื้อได้นะครับที่ลิงก์ของ Lazada ก็จะอยู่ที่ด้านล่างของคลิป ดูราคากันต่อที่ทางด้านแอป Shopee กันบ้างนะครับร้านแรกที่นำมาให้ดูกันสำหรับ iPhone 12 ตัวเครื่องเป็นเครื่องศูนย์ไทยนะครับมีประกันจากศูนย์ Apple ให้ 1 ปีเหมือนกัน จากราคาปกติ 29,900 บาทนะครับร้านนี้ขายอยู่ที่ 23,900 จัดจำหน่ายโดยร้าน iStudio นะครับมาขายผ่านทางแอป Shopee มีโค้ดส่วนลดจากร้านให้นะครับทั้ง 50 บาท 100 บาท แล้วก็ 500 บาท รวมไปถึงก็ฟรีค่าจัดส่งนะครับท่านใดที่สนใจอยากจะสั่งซื้อก็สามารถกดเข้าไปสั่งซื้อได้นะครับที่ลิงก์ของ Shopee แล้วก็อีกร้านหนึ่งนะครับจัดจำหน่ายโดยร้าน Studio 7 มาขายผ่านทาง Shopee เหมือนกันสำหรับ iPhone 12 ตัวเครื่องเป็นเครื่องศูนย์ไทยนะครับมีประกันจากศูนย์ Apple ให้ 1 ปีสำหรับราคาเริ่มต้นที่ 23,900 บาทนะครับเป็นความจุ 64 กิกะไบต์ถ้าเป็น 256 กิกะไบต์ก็ขายอยู่ที่ 29,900 มีให้เลือกเกือบจะครบทุกสีนะครับก็จะขาดเฉพาะสีขาวเท่านั้น สินค้าเป็นของแท้ 100% เปลี่ยนคืนได้ภายใน 15 วัน แล้วก็ส่งฟรีให้ทั่วไทยนะครับนี่เป็นราคาสำหรับแอป Shopee สำหรับ iPhone 12 นะครับท่านใดที่อยากจะซื้อก็กดเข้าไปสั่งซื้อได้ ปิดท้ายกันที่ราคาจากแอป JD Central นะครับ iPhone 12 ความจุ 64 กิกตัวเครื่องเป็นเครื่องศูนย์ไทยมีประกันจากศูนย์ Apple ให้ 1 ปีนะครับจากราคาปกติ 29,900 ลดราคาเหลือ 22,499 บาท วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้นะครับอยากจะผ่อนได้ 10 เดือน ผ่อนเดือนละ 2,250 บาทต่อเดือน มีให้เลือกทั้งหมด 6 สี สินค้าเปลี่ยนคืนได้ภายใน 7 วันนะครับท่านใดที่อยากจะซื้ออยากจะดูรายละเอียดเพิ่มเติมก็กดเข้าไปดูกดเข้าไปสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ของ JD Central นะครับนี่ก็จะเป็นสรุปราคาเครื่องเปล่าทั้งหมดของ iPhone 12 ล่าสุดเลยนะครับในช่วงปลายเดือนมิถุนายนแบบนี้ท่านใดที่สนใจอยากจะสั่งซื้อนะครับก็สามารถกดเข้าไปสั่งซื้อได้ ส่วนการซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ตจากทั้ง 3 ค่ายมือถือนะครับก็มีโปรโมชั่นที่น่าสนใจมาให้ได้เลือกซื้อกันเหมือนเดิม เราไปเริ่มต้นดูกันที่ค่ายแรกเลยนะครับสำหรับค่าย dtac iPhone 12 มีขาย 2 ความจุนะครับก็คือ 64 GB แล้วก็ 128 GB สำหรับการซื้อเครื่องพร้อมโปร 64 GB ซื้อได้ในราคา 13,200 บาทนะครับมีให้เลือก 2 สีก็คือสีดำแล้วก็สีม่วง ส่วนรายละเอียดของโปรเน็ตก็จะมีให้เลือก 3 แบบนะครับมาดูกันที่แบบแรกเป็นอินเทอร์เน็ตรายเดือนเดือนละ 2199 นะครับซื้อได้ราคา 13,200 บาท พร้อมกับจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า 13,500 ถัดมาตรงกลางเป็นรายเดือนเดือนละ 1499 นะครับซื้อได้ราคา 14,200 บาท พร้อมกับจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า 3,000 รวมจ่ายทั้งหมดในวันที่ซื้อเครื่องประมาณ 17,200 บาทนะครับแล้วก็โปรสุดท้ายเป็นรายเดือนเดือนละ 1099 นะครับซื้อได้ราคา 16,200 บาท พร้อมกับจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า 2,000 นะครับรวมจ่ายทั้งหมดในวันที่ซื้อเครื่องก็ประมาณ 18,200 บาท ทุกโปรมีสัญญาในการใช้งาน 12 เดือนนะครับท่านใดที่สนใจอยากจะซื้ออยากจะทราบรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับสามารถไปสอบถามได้ไปหาซื้อกันได้เลยนะครับที่ศูนย์ dtac Shop ทุกสาขา ดูต่อกันที่ค่ายที่ 2 เป็นของค่าย True Move H นะครับ iPhone 12 ซื้อได้ในราคาเริ่มต้น 10,900 บาท ตอนนี้มีเหลือ 4 สีนะครับสีขาวสีดำสีม่วงแล้วก็สีน้ำเงิน ความจุมี 64 แล้วก็ 128 กิกะไบต์สั่งซื้อออนไลน์มีโค้ดส่วนลดให้ 1,500 บาทนะครับท่านใดที่อยากจะซื้อแบบออนไลน์ ก็สามารถเข้าไปสั่งซื้อได้ที่เว็บไซต์ของ True Move H นะครับรับส่วนลดสูงสุดถึง 1,500 บาท ส่วนโปรเน็ตรายเดือนนะครับก็มีหลายโปรให้เราเลือกเรามาดูกันที่แบบแรกนะครับสำหรับลูกค้าใหม่ ท่านที่ไปเปิดเบอร์ใหม่กับทางด้านค่าย True นะครับแล้วก็สมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 1699 ซื้อได้ราคา 10,900 พร้อมกับจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า 5,885 บาท สัญญาในการใช้งานมี 18 เดือนนะครับโปร 1399 ซื้อได้ราคา 13,400 จ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า 4,815 บาท สัญญาในการใช้งาน 18 เดือนนะครับแล้วก็โปร 1199 ซื้อได้ราคา 14,490 โปรนี้ไม่มีค่าเน็ตล่วงหน้านะครับถัดมาก็จะเป็นโปรสำหรับลูกค้าปัจจุบัน True Move H แบบรายเดือนนะครับใช้งานมามากกว่า 1 ปีขึ้นไป ซื้อได้ในราคา 10,900 บาท โดยที่ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า คนที่อยากจะเปลี่ยนจากเติมเงินเป็นรายเดือนนะครับซื้อได้ในราคา 10,900 บาทเหมือนกัน เมื่อสมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 1699 นะครับรายละเอียดก็จะเหมือนกันกับการเปิดเบอร์ใหม่ ส่วนการย้ายค่ายออนไลน์นะครับเมื่อย้ายค่ายมาใช้ True แล้วก็สมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 1699 ซื้อได้ราคา 10,900 นะครับจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า 5,885 บาท สัญญาในการใช้งาน 18 เดือน โปร 1399 ซื้อได้ราคา 13,400 นะครับจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า 4,815 บาท สัญญา 18 เดือน แล้วก็โปร 1699 ซื้อได้ราคา 13,700 จ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า 5,350 บาท สัญญา 12 เดือนนะครับโปรสุดท้ายเป็นโปรสำหรับการย้ายค่ายเบอร์เดิมพร้อมเปิดเบอร์ใหม่นะครับเมื่อย้ายค่ายมาใช้ True แล้วก็สมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 1199 นะครับซื้อได้ราคา 16,900 พร้อมกับจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า 3,210 บาท โปร 799 ซื้อได้ราคา 20,000 นะครับจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า 2,675 บาท สัญญาในการใช้งาน 12 เดือนทั้ง 2 โปร ส่วนราคาเครื่องเปล่าตอนนี้ขายอยู่ที่ 23,900 บาทนะครับท่านใดที่สนใจอยากจะซื้อ หรือว่าอยากจะทราบรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับสามารถไปสอบถามกันได้ หรือว่าไปหาซื้อกันได้เลยนะครับที่ศูนย์ True Shop ทุกสาขาสำหรับ iPhone 12 นะครับเริ่มต้น 10,900 บาทเท่านั้น ส่งท้ายกันที่ราคาจากทางด้านค่าย AIS นะครับ iPhone 12 ราคาเครื่องเปล่าขายอยู่ที่ 13,900 บาท โปรเน็ตรายเดือนที่น่าสนใจนะครับเรามาดูกันที่แบบแรกสำหรับโปร AIS Hot Deal ลูกค้าย้ายค่ายเบอร์เดิมนะครับซื้อได้ราคา 12,490 บาท พร้อมกับจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้าประมาณ 1,000 บาทเท่านั้นนะครับหรือว่าจะเลือกเป็นแบบไม่มีจ่ายล่วงหน้าก็ได้นะครับส่วนลูกค้าเปิดเบอร์ใหม่ซื้อได้ราคา 13,490 รวมไปถึงลูกค้าปัจจุบันแบบรายเดือนด้วยนะครับ 13,490 ซึ่งก็จะไม่มีค่าเน็ตล่วงหน้านะครับส่วนลูกค้าปัจจุบันแบบรายเดือนนะครับโปร AIS Best Buy ซื้อได้ราคา 16,990 ด้านล่างเป็นเครื่องเปล่าราคาพิเศษนะครับลดเหลือ 23,200 บาทเท่านั้น ส่วนลูกค้าทั่วไปนะครับซื้อได้ในราคา 23,900 ท่านใดที่สนใจอยากจะซื้ออยากจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับสามารถไปหาซื้อกันได้เลยที่ศูนย์ AIS Shop ทุกสาขานะครับโอเคนะครับนี่เป็นการสรุปราคาล่าสุดทั้งหมดของ iPhone 12 นะครับเป็นราคาในช่วงโปรโมชั่นสิ้นเดือนแบบนี้ ท่านอยากจะซื้อแบบไหนสามารถเลือกซื้อได้เลยนะครับอยากจะซื้อเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรลดราคาพิเศษจากทั้ง Lazada Shopee แล้วก็ JD Central ก็สามารถกดเข้าไปดูรายละเอียดแล้วก็สั่งซื้อกันได้นะครับลิงก์ก็จะอยู่ที่ด้านล่างของคลิป ส่วนถ้าอยากจะซื้อพร้อมโปรเน็ตนะครับเริ่มต้น 10,900 บาท ก็สามารถไปซื้อได้ตามศูนย์มือถือนะครับไม่ว่าจะเป็นศูนย์ True ศูนย์ dtac รวมไปถึงศูนย์ AIS นะครับชอบแบบไหนสามารถเลือกซื้อได้เลยนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปนี้ถ้าท่านชอบหรือว่าเห็นว่าคลิปจากช่องของเรามีประโยชน์ต่อท่าน ผมก็ฝากกดติดตาม แล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปโปรโมชั่นดีๆแบบนี้มาให้กับทุกท่านได้รับชมต่อไปในทุกเดือนสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาทุกท่านไปก่อนเจอกันใหม่ที่คลิปหน้าสวัสดีครับ